อน
ถ้างั้นพี่ขอถามปมต่อไปเลย ก็คือตกลงเนี่ย เมื่อมีการชี้มูลความผิด ของคุณสมชาย กับของพลเอกชวลิตเนี่ย
คดี7 ตุลา
คดี 7 ตุลาเนี่ยตกลงเราจะถอดจะถอนเขาไหม
ต้องกลับไปดูก่อนว่า คดี7 ตุลาเนี่ยสองคนนี้เป็นผู้รับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนที่ทำให้คนเกิดการบาดเจ็บล้มตาย
อันนี้เขาตัดสินไปแล้วนี่อันนี้ในแง่ตัดสินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตัดสินไปแล้วปปช.ก็ได้ชี้มูลความผิด และปปช.ได้ชี้มูลความผิดอย่างนี้นะครับ
ช่วยอ่านให้ฟังหน่อยสิ
ครับ ก็คือกรณีของนายสมชายเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี บอกว่ากรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้วิธีการที่รุนแรงต่อประชาชนจนประชาชนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต เมื่อปรากฏว่ามีผู้บาดเจ็บสาหัสในการเข้าดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเปิดทางเข้ารัฐสภาในตอนเช้าวันที่ 7 ตุลาคมจนกระทั่งพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ได้แสดงความรับผิดชอบโดยการประกาศลาออกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีแต่นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ ก็ไม่ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ใต้บังคับบัญชายุติการกระทำกับปล่อยให้มีการกระทำที่รุนแรงขึ้นตามลำดับตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตการกระทำหรือละเว้นการกระทำของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์จึงมีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157
ถ้างั้นพี่ถามเจิมศักดิ์ต่อให้คลายปมตรงนี้ เมื่อเขาต้องคดีอาญาเนี่ยหมายความว่าเขาจะต้องโดนโทษแบบไหนเหรอ
คือกรณีของคุณสมชาย มีสสเข้าชื่อกันเกิน1 ใน 4เพื่อร้องให้มีการถอดถอนคุณสมชายออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ฮะ แต่ถอดถอนนี่มันก็เป็นโทษทางการเมืองไม่ใช่โทษทางอาญานะ
ใช่คราวนี้เรื่องนี้พอส่งให้ปปช.ปปช.พิจารณามูลความผิดแล้วมีความผิดสองทาง ทางหนึ่งคือส่งไปให้วุฒิถอดถอนซึ่งคล้ายๆกับทางการเมืองคล้ายๆกับคุณนพดลกรณีปราสาทพระวิหาร
อันนั้นทางการเมือง คุณนพดล เรื่องเดียวกัน
แต่เมื่อมีความผิดทางอาญาก็จะต้องส่งให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง วินิจฉัยพิพากษาถ้ามีความผิดก็จะต้องจำคุกอันนั้นเป็นโทษอีกทางหนึ่ง
อันนี้เขาทำไหมยัง
อันนี้ทำแล้วคือบัตรนี้ส่งไปที่อัยการเรื่องอยู่ที่อัยการอัยการก็จะต้องส่งฟ้องศาล
แต่ยังไม่ได้ยื่นฟ้องใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้ยื่นฟ้องถ้ายื่นฟ้องสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐธรรมนูญกำหนดเลยว่าให้แยกเป็นอิสระจากกันไม่ว่าอันนี้จะถอดถอนหรือไม่ไม่ว่าอันนี้จะมีความผิดอาญาหรือไม่สองเรื่องนี้ไม่สัมพันธ์กัน
คืออันนี้เป็นคดีการเมืองอันนี้เป็นคดีอาญา
ถูกต้องและมาตรฐานอาญากับมาตรฐานการเมืองไม่เหมือนกันอาญาต้องพิสูจน์จนสิ้นสงสัยว่าไอ้นี่นี่มันเลวจริงต้องจำคุก แต่การเมืองเพียงแค่คุณไม่เหมาะสมอยู่ในตำแหน่งขอคุณออกมาชั่วคราวสัก5 ปีได้ไหมเท่านั้นเอง คราวนี้กรณีของคุณสมชายก็คล้ายกันกับคุณนพดล
อันนี้เดี๋ยวหลายคนที่เป็นชาวบ้านทั่วไปไม่คิดถึงกฎหมายก็จะมองว่า เขาออกแล้วนี่ใช่ไหมเขาพ้นตำแหน่งแล้วนี่
ครับ ครับ
แล้วจะไปถอดอะไรเขาทำไมเล่าเขาก็ไม่ได้อยู่เป็นนายกแล้วนี่
ก็ตอบเหมือนคุณนพดล
ก็ตอบแบบเดียวคุณนพดลก็คือว่าเราไม่ต้องการเพียงให้คุณสมชายพ้นไป
ครับ นะ
เราขอให้คุณสมชายไปนั่งใคร่ครวญไตร่ตรองสัก5 ปีแล้วคิดว่าตัวเองเหมาะก็กลับมาถ้าคิดว่าไม่เหมาะก็เลิกไป
คราวนี้ประเด็นของคุณสมัครเสียชีวิตไปแล้ว อันนี้ขณะนี้ยังไม่ได้พิจารณาว่าคุณสมัครเนี่ยจะดำเนินการต่อไหม ซึ่งในความเห็นของผมนะครับผมคิดว่ายุติการดำเนินการได้
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นประเด็นที่เจิมศักดิ์อธิบายพี่ฟัง บอกเราอยากให้ขอให้เขาเนี่ยพักสักพักหนึ่งนะอย่ามายุ่งกับการเมืองเรานะอันนี้พี่หมากท่านเสียชีวิตไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จะกลับมาหรืออะไรจะมายุ่งกับเราก็ไม่ได้อีกแล้วเนี่ย
ก็ไม่มีประโยชน์
ก็หยุดเถอะหยุดเถอะ
ไม่มีประโยชน์ในการลงโทษคนตายว่าให้หยุดเล่นการเมือง5
ไม่ต้องไปถอดถอนเขาละ
ปีก็ไม่มีประโยชน์อะไร
อันนั้นก็หยุดได้เลยไม่ต้องถอดถอน
เข้าใจนะครับคราวนี้ก็เหลือพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
เข้าใจ รายนี้เนี่ย ยังไม่มีข่าวการยื่นถอดถอนอะไรเป็นเพราะอะไร
เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยคนเนี่ยคิดว่านายกรัฐมนตรีเป็นคนรับผิดชอบก็เข้าชื่อกันยื่นถอดถอนคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
เพียงคนเดียว
เพียงคนเดียวแต่ปปช.เนี่ยได้ชี้มูลความผิดพลเอกชวลิตในทางอาญาและชี้มูลแล้วว่ามีความผิดอยากจะดูไหม
ขออ่านให้ฟังหน่อยสิ
ข้อความสำคัญก็คือว่า พลเอกชวลิตยงใจยุทธเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี การใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุโดยมุ่งหวังเพื่อเปิดทางให้ได้โดยไม่ได้คำนึงถึงชีวิตร่างกายของผู้ร่วมชุมนุมตามระบอบประชาธิปไตย เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บสูญเสียอวัยวะสำคัญก็เนื่องมาจากการปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ ได้มอบหมายให้พลตำรวจ และพลเอกชวลิตยงใจยุทธซึ่งการกระทำดังกล่าวของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นพลเอกชวลิตยงใจยุทธได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกบุญยฤทธิ์รัตนพรและพลตำรวจตรีสุรพงษ์สิริภักดีติดตามสถานการณ์มาโดยตลอดดังนั้นการตัดสินใจประกาศลาออกอันเป็นการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบหลังเกิดความเสียหายแล้วย่อมไม่อาจพ้นความรับผิดได้การกระทำหรือละเว้นการกระทำดังกล่าวของพลเอกชวลิตยงใจยุทธซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดิน ลำดับถัดมาจากนายกรัฐมนตรีได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีให้เป็นผู้มีอำนาจสั่งการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในภารกิจ ดำเนินการเปิดทางให้สมาชิกรัฐสภาเข้าประชุมจึงมีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157
อันนี้ก็ ปมที่มันคลายตรงนี้ก็คือว่า พลเอกชวลิตเนี่ยเมื่อตอนที่เขาลาออกเนี่ยมันมีเรื่องของการบาดเจ็บแล้ว
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็คงจะเป็นประเด็นที่เจิมศักดิ์บอกว่า ถ้าสมมติว่าใครกลัวความผิดทางด้านการถอดถอนซึ่งเป็นคดีทางการเมืองก็ลาออกไปซะ
อืม
จะได้ไม่ต้องมีใครมานั่งว่ามานั่งตามถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้ไม่พ้นผิดตรงนี้
อืม ไม่พ้นผิดทางอาญาแต่ถอดถอนเนี่ยบังเอิญยังไม่มีคนเข้าชื่อ
เราคิดว่าจะมีไหมอ่ะพี่ถามอย่างเงี้ย
อันนั้นก็ต้องแล้วแต่ว่า1สสสวสสจะเข้าชื่อกันหรือไม่อันนั้นเป็นดุลพินิจของสสหรือประชาชน 20,000 รายชื่อจะเข้าชื่อกันหรือไม่
ทีนี้เรื่องอาญาล่ะ คุณพลเอกชวลิตจะโดนเหมือนคุณสมชายไหมว่าอัยการจะต้องเอาไปพิจารณาแล้วก็ยื่นฟ้องเหมือนกัน
เหมือนกันครับตกลงไม่ว่าจะเป็นคุณสมชายนะครับไม่ว่าจะเป็นพลเอกชวลิตไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณพลตำรวจโทสุชาติเหมือนแก้ว4คนที่ปปช.ชี้มูลว่ามีความผิดทางอาญาก็จะต้องให้อัยการส่งฟ้องกับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ก็แปลว่ายังไงอาญาเนี่ยพวกเรารอติดตามต่อไปได้แน่นอน
ครับวันนี้พอดีมีเวลาเพียงเท่านี้นะครับงั้นเราลาท่านผู้ชมไปพร้อมกัน
ฮะ ได้ครับ
ครับสวัสดีครับ